ที่สิบรัตนสูตรยายานีทะภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขสัพเพวะภูตาสุมาณะพระวันตุอะโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีทะสัพเพเมตังกะโรทะมานุสิยา ปัายาทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยพระลิงตะสมาหิเนละขะหะอัปะมัตตายังกินจิวิตังอิทะวานุ หุกลางว่าสักเทสุวายังระตะนังปะนีตังนะโนสะมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทระตะนางปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหตุขะลังวิราคังอะมะตังปะนีตัง ยะทัชคา,าสากยะ,ะมุนีสะมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสะมัติกินจิอิธรรมปิธรรม,มีรัตนางปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยมพุทธเสยถปริวันนะอีสุจริงสะมาธิมานันตะริกัญยมาหุสะมาทินายตเตนะ โมนะวิชาติอิธัมปิธเม,มรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐะตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิสุขานิโหติเตทะขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุนินทานิปะหาภะลานิ อิทามปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวติโหตุเยสุป,ปะยุตตามะนะสาทันเหนะนิามิโคนิกามิโนโ,นโพตะมะสาสะนำหิเตป,ปติป,ปัตาอะมะตังวิไคหระรัทามุทานิพุติงพุนชะมานา อิทัมปิสังเคลัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยะถินทะลีทะขีโลปะถวิงสิโตสิยาจะตุภิวาเตภิอสัมปะก,กัมปิโยจะภูปะมังสะปุลิสังวะทามิโยอริยะสัจจานิอเวจจะปสัสะตตอิทัมปิสังเคลัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีละปันเยนะสุเทสิตานิกินยาปิเตหติผู้สัปปะมัตตานาเตภะวังอัฏฐะมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคลัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสทาวัสะทัสสะนะสัมปทายะ ตะยสุสัรรมมาชะหิตาพะวันติสากายทิฏฐิวิจิกิจจิตันจะสีลภะาต่างวาปิยะทัติกินจิจตูหาปายหิวะวิปปะมุตโตชะจาพิฐานานิอะพโพกาตุงอิทรมปิสังเค ละตะนางปณีตังเอเตนะ,นะสัจเจนะสวติโหตุกินยาปิสโสกัมมังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทธะเจะตะสะวาอพาพตตะภะโพโสตสะปะติฉาหายะอะภะภตาติธาปะทัสมุตตาอิทัมปิสังเคละตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุ วะนะปะคุมเพยยถาพุทสิตะเคกิมหานะมาสีปะทะมัส,สมิงคิมหิตะถูปะมังธรรมะวะรังอะเทสัย,ยินิพานะคามิงปะละมังมหิตายะอิทรมปิพุทเทรัะตะนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิโหตุวะโลวะรัญยุวะละโทวราหะโดอนุตตะโดธรรมะวะรัง อเทสยิอีธรรมปิพุทเทระตะนางปะนีตังเอเตนะสาเจนะสุวติโหตุขีนางปุลานางวะนางนัติสัมภะว่างวิลตัตะจิตตายะติเกภะวัสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุนหิฉัตทานิพันติทีลา ยะหายามปะทีโปอิธัมปิสังเครัตนากปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยานีทาภูตานิสมะคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวะมนุสสะปูชิตังพุทังนัมสามมะสุวติโหตุยานีทาภูตานิสมะคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวะมนุสสะปูชิตังธรรมัง นะมาสามะสุวติหหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิกเถตถาคาตังเทวมนุษะปูชิตังสังคังนะมาสามะสุวัติหหตุบทที่11อาตานาติยปริตสัพระโลคะวินิมุตโตสัพระสันตาปะวชิโตสัพระเวระมะติกันโต นิพุตโตจะตุวังพระวะสัพพีติโยวิรัชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภะวัตวันตะดายโยสุขีทีขายุโกภะวะอภพิวา,านะนาสีสีลิสะนิจังวุธาปะยาปะจายโนจัตตาโลธรรมาวะัฒนติอายุวันโนสุขังพระลัง อะนิตาตปริยายะสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพระขวาพระยายางวิหรารติพระยาศีเสสัตทิงพิขุสหเสนะตัดรักโขพระขวาพิขูอมันเตสิสัพพังพิขเวอาทิตตังกินยะกินจะพิขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงพิขเวอาทิตตังลูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผัส โสอาทิตโตยามปิทางจากขูสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคขีนาโทสคิข,ขนคีนาโมหคขีนาอาทิตังชาติยาชะลามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทามนานสหิอุป,ปายาสหิอาทิตตันติวะทามิ โสตังอธิตังสัทธ,ธาอธิตาโสตะวิญญาณังอธิตังโสตะสัมผัสโสอธิโตยามปิทางโสตสัมผัสสะปัจจญาอุปัชฌติเวทะยิตังส,สุขขังวาทุกข,ขังวาอทุกขะมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคักีนาโทสักีนามหคกีนาอธิตังชาติยาชรา,ามาระเนนะโสกเกหิปริเทเวเหิทุเขหิโทมนสิหิ อุปายาเสหิอธิตตันติวทามิคานังอธิตตังคันทาอธิตาคานวิญญาณังอธิตตังคานสัมผัสโสอธิโตยามปิทังคานะสัมผัสะสะป,ปัจจยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมะสุขังวา,า,า,ขขงวาตามปีอาทนะอธิตังเกณะอธิตังอธิตังลาคาขีนาโทสักขีนา โหหกขีนาะอธิตนชาติยาชาลามะระนีนโสโเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิชิวะหาอธิตาละสาอธิตาชิวะหาวิญญาณังอธิตังชิวะหาสัมผสัสโสอธิตโยยามปิทางชิวะหาสัมผสัสสะปัจจะยาอุป,ปัชติเวทะยตังสุข,ขังว่า ทุขังวาอทุกขะมะสุขังวาตามปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราราคคินาโทสักคนามหะคินาอธทิตังชาติยาชะรามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตติวะทามิกายโยอธทิโตโพทัปพาอธทิตากายวิญญาณังอธทิตังกายะสัมภโสอะทิโต ยมปิทางกายะสัมผัสะปัจยะอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอัุุขะมะสุขังวาตามปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธทิตังชาติยาชารามะดะนนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหีทมนัสีหิอุปายาสีหิอธทิตตันติวะทามิ มโนอธทิตโตธรรมมาอธทิตามโนวิญญาณังอธทิตังมโนสัมผัสโสอธทิโตยามปิทางมโนสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมัสุขังวาตามปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคีนาโทสักขีนามุขขีนาอธทิตังชาติยาชะลามะระนีนะโสเกหิตปริเทเวหิทุเขหิตโทมานสีหิอุปา ยาสิงอาทิตันติวทามิเอวังปัสสังพิคเวสุตตะวาอริยะสาวะโกจักขุสมิงปินิพินตติลูเปสุบินิพินตติจักขุวิญญาเนปินิพินตติจักขุสัมภสเสปินิพินตติยัมปิทางจักขุสัมภัสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขงว่าอทุกขะมาสุขังวาตัสมีปินิพินตติ สตสัมมิงปีน so ิพินตติสัตเทสัตเทสุปีนิพินตติโสตวิญญาณีปีนิพินตติโสตสัมภาเสปีนิพินตติยมปิทางโสตสัมพัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขะมาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินตติ คานาสมิงปินิพินตติคันเทสุปินิพินตติคานาวิญญาณีปินิพินตติคานาสัมผัสเสปินิพินตติยำปิทางคานาสัมภัสะปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขะมะสุขังวาตาสมิงปินิพินตติชิวหายะปินิพินตติราสสุปินิพินตติชิวหาวิญญาณีปินิพินตติชิวหาสัมผัสเสปินิพินตติ ยามปิดทางชีวะหาสัมผัสสะปัจญาอุปัชติเวทะยีตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมาสุข yeah ังวาตัสมิงปินิพินตติกายะสมิงปินิพินตติโพธเพสุปินิพินตติกายะวิญญาณีปินิพินตติกายะสัมผัสเสปินิพินตติยามปิดทางกายะสัมผัสสปัจจญาอุปัชติเวทะยีตังสุขังวาทุกขงังวาอะทุกขะมาสุขังวาตัสมิงปินิพินตติ มันณสมิงปินิพ okay ินตติธรรมีสุปินิพินตติมโนวิญญาณีปินิพินตติมโนสัมภัสสปินิพินตติยมปิทางมโนสัมภัสปัจจะยาอุปัชติเวทะยีตังสุขังวาทุขังวาอทุกระมาสุขังวาตสมิปินิพินตตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตะมีติยานังหูติขีนา ชาติอุติปุสิตังพัมมะจะริยังกะตังกะระนียังปาปะนาปะรังอิทตายาติปะชานาติติอิทธมะโอจะพระพระวาอัตามะนาเตพิกุภะควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัตปะนะเวยากะรนะนัสมิงพันยะกะพันยะมานี ตัสสะพิขุสะหัสะส,ะส,ะสะอนุป,ปาทายะอาสะเวหิเจตานิวิมุจจิงสุติบทที่สิบสามอนัตตะลักขนะนาสุตังเอวามิสุตังเอกังสมัยังพควาภารานสียังวิหรารติอิสิปะตะนีมิขะทายตระโะขพควาปัญจวัคคีเยพิคุอมันตาอามันมาเตสิ ลูป word, people, all apostles, all ังพิกเวอนัตตาลูปังจะหิทางพิกเวอัตาอาภวิสะนาอีทางลูปังอาภาทายะสังวเตยยะลาเพทะจะลูเปเอวังเมลูปังอโหตุเอวังเมลูปังมาอหูสิติยะสมาจะโขพิกเวลูปังอนัตตาตัสมาลูปังอาภาทายะสังวตตินาจะลภติลูเปเอวังเมลูปังหตุ เอวังเมรูปังมาอาหุสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิขเวอัตตาอภภาิสันะยิทางเวทนาอาพาทายสังวัตเตยัสสะเพทะจะเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอาหุสิติยัสมาจะโขพิขเวเวทนาอนัตตาตาสมาเวทนาอาพาทายสังวตัตติ นะจะลาภาติเวทานายะเอวังมีเวทานาโหตุเอวังมีเวทานามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิกขเวอัตตาอาภาวิสัตนะนะยิทางสัญญาอาภาทายสังวตะะเตยยลพีธะจะสัญญายาเอวังมีสัญญาโหตุ เอวังมีสัญญามาอโหสิติยะสมาจาโคภิขเวสัญญาอนัตตาตาสมาสัญญาอาภาทายสังวตตินาจะรับพาติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุ เอวังมีสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิขเวอัตตาอภวิสังสุณิทางสังขาราอภะอาภาทายะสังวเตยุงสัพเพธะจะสังขารสุเอวังมีสังขาราหงตุเอวังมีสังขารามาอหิสุนติยัสมาจจขุพิขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาธายะสังวตตนตินณจะลาภติ สังขาราสังขารีสุเอวังมีสังขาราหูตุเอวังมีสังขารามาอะโอะเฮสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิกขเวอัตตาอภะวิสะณนะีทางวิญญาณาังอภาทายะสังวตเตยะรับเพธาจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหูตุ เอวังเมวิญญานางมาอหูสีติยัสมาจโคพิขเววิญญานางอนัตตาตสมาวิญญานางอาภาทายสังวัตตินะจัลภติวิญญาณีเอวังเมวิญญานางหตุเอวังเมวิญญานางมาอหูสีติตังกินมัญญาถิขเวลูปังนิจังวาอนิจังวาวาติอนิจังพันเตยามปะตนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปันะ นิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสามะนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะตัสมะสมีเอโสเมีอัตต,ติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทะภิขเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปาริณา มะธรรมังกัลลังนุตังสามะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนหิตังพันตีตังกินมัญญะทะพิกเวสัญญาณิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันตียัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปะลินา มะธรรมังกันลังนุตังสะมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมีเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันเตตังกินมัญญาถภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจานพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมังกันลังสุ ตังสะมนุปสิตุงเอตังมะมะเอสุมะเอโสหะมาสมิเอโสมีอัตติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทะพิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะรินามะธัมมังกัลลันุตังสะมะ โนปสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันเตตัสมาติตัสมาติหะพิกะเวยังกินจิลูปังอะตตานาคตะปัจจุปนังอัชตังวาพะหิตาวาโอราลิกาวาสุกุมังวานิหีนางวาปะีิตังวานทุเลสันติเกวาสัพพังลูปัง นีตังมะมะนิสโหะะสหะมัสมิณะมีโสอัตติเอวมีตังยะถาปูตังสัมมัปปัญญายัตถพังยากาจิเวทนาอตัตตานาคตะปัจจุปนาอชัชตาวาอะหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะนีตาวายาทูเลสันติเกวาสัา,าเวทนา นีตังมะมะนีโสหามาสมะมัสมิณมีโสอัตต,ติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายัตถทัพพังยากาจิสัญญาอตัตตานาคตาปจจุปนาอัชตาวาภะหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนีตาวายาทุเลสันติเกวาสภาสัญญานีตังมะมะนโสม มัสมินะนิโสอัตตาติเอวมีตังยะถาปูตังสัมปัญญยะทัตทะพังเยเกจิสังขาราอะตีตานาหัตะปัจจุปนาอัชตาวาพะหิตาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปะนีตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมิ นะมีโสอัตติเอวามีตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัทธพังยังกินจิวิญญาณางอติตานาคะตะปัจจุปน,นางอัชาตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกางวาสุขุม,มังวาหีนางวาปะีตังวายันทูเลสันติเกเวาสัพพังวิญญาณางเนตังมามาเนโสหะมาสมินะ มีโสอัตตาติเอวามีตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพังเอวังปัสสังพิกะเวสุตตวาอริยะสาวะโกลูปัสมีปีนิพินตติเวทนายะปีนิพินตติสังสัญญายะปีนิพินตติสังคาลิโสปีนิพินตติวิญญาณสมีงปีนิพินตตินิพินทาง วิราชาติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตตมีติญาณังโหติขีณาชาติสุวุสิตังพรมะจริยังกะตังกะระนียังนาปะรังอิทัะตาญาติปะชานาติติอิทะมาโอจะภะคะวาอตาัตตมะนา ปัญจวัคคียาพิขุภะคาวะโตภาวิภาสิตังอภิสันอภพินันตุงอิส,อ,สอิมันมินจะปะนะเวยากะระนัสมิงพินพันพันยะมานีปัญจวัคคียานางพิขุนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ